อ่ะโอเค หลังจากที่เราเรียนกันเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะหลังจากนี้จะให้ใช้ความรู้ของตัวเองนะคะนำมาใช้ในชีวิตจริงดู เนาะเดี๋ยวครูมีกระดาษให้2แผ่นนะคะ ให้นักเรียนทำแบบนี้ลูกครูให้ระดมความคิดกันนะคะ แต่ละกลุ่ม ระดมความคิดกันในหัวข้อเรื่อง การนำความรู้เรื่องการลำเลียงสารเข้าออกเซลล์มาใช้ในชีวิตประจำวันและ ในชุมชนนะคะ อะไรก็ได้ นะคะ ทีนี้หัวข้อครูมีให้ดังนี้
กินไม่ทัน
อย่างแรกครูให้หนู
กินไม่ทัน
ลองใช้ความคิดลูก
จึงนำมาแปรรูป
ลองปรึกษากันนะคะว่าตอนนี้หนูคิดว่าในชุมชนของหนูหรือว่าในชีวิตหนูอ่ะมันมีปัญหาเรื่องอะไรนะคะ
เสีย
แล้วเราคิดว่าเราจะใช้ความรู้เรื่องนี้มาแก้ปัญหาอย่างไรได้บ้างนะคะ ดังนั้นอันแรกกำหนดปัญหา
เราจะหาวิธี
เสียเปล่า
นะคะกำหนดปัญหาแล้วก็วัตถุประสงค์ขึ้นมานะคะ
เออเสีย เสียทิ้ง
ขั้นตอนที่2ให้เราวางแผนวิธีการแก้ไขปัญหา และสุดท้ายหัวข้อท้ายครูขอลูกขอว่านักเรียน
เราจึงแก้ปัญหา
คาดหวัง
เราจึงหาวิธีแก้ปัญหา
ว่าผลที่จะได้รับเนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไรจากการวางแผนการแก้ไขนี้ แล้วนักเรียนจะได้รับอะไรจากเรื่องนี้ หรือว่าชุมชนจะได้รับอะไรจากตรงนี้เนาะให้เราลองระดมความคิดกันดูนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะลูกหนูทำมาได้เลย
เจ้าเส้นวิ่งไง เราจึง หาวิธี
นำมาแปรรูปว่า
มาแปรรูปคือการแช่อิ่ม
นำมาแปรรูป
ทำกันข้าว
อันนี้เป็นอะไรดีอันนี้เป็น
ให้สามารถอยู่ได้นานขึ้น
เนาะประสบปัญหากับปุ๋ยเนาะ
เก็บได้เป็นปีๆและ
พืชเหี่ยวตายทั้งที่ปุ๋ยก็ให้แล้วนะให้แล้ว
ไม่มีเสีย
โอเควางแผนการแก้ไข
ที่สามารถ
ที่สามารถเก็บ
ปัญหา
เก็บได้
ได้เป็นปีๆนะ
แล้วก็
เก็บได้นาน
เพราะว่าปุ๋ยมันขนาดเล็กก็ได้นะ
เก็บได้นานมากยิ่งขึ้น
ครับผม คือไหน
แกเป็นปัญหา
คือ ไทย
เหรอ
เราคิดว่าเป็นเพราะปุ๋ยมันขนาดเล็ก
คือการ
มันก็เลยแบบว่า
คือการ
ละลายเร็ว เลยทำให้ ความเข้มข้นของปุ๋ยมันสูง
ถึงใช่นะ
ก็ได้
ติง
พอความเข้มข้นของปุ๋ยมันสูงมันก็
ติงติง
โดยเราเลือกเป็น
กระบวนการออสโมซิสมันเกิดเนาะมันก็อาจจะทำให้
ถึงใช่นะ
พืชของเรามันเหี่ยวอย่างเงี้ยก็ได้ลูก
ติงติงติง
โดยไม่ปุ๋ย
ติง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  ถึงใช่นะ
มันเล็กสารมันเลยไม่ถึง ละลายเร็ว
นี่คนนับต้องแบบมีความรู้ได้เปิดแบบนับต้องมีความรู้
มันละลายเร็ว เลยทำให้ความเข้มข้นของปุ๋ยสูง
มาจากนี้
โดยกลุ่มเราแลกเม็ดมะม่วงหาว
มีครับเห็นโหโหภาษาวัยรุ่นครับนี่โห
โหมาฮะโห ฮะโห
เสียงเข้านะคะ
ไป
อืม
วิธีการ
วิธีแก้คือเราก็อาจจะทำให้ปุ๋ยมันขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อให้มันละลายช้าลง
วิธีแก้ปัญหาบอก
วิธีการทำ
วิธีการทำ
หนึ่ง
ความจริงก็เป็นไอเดียที่ดีนะครูเคยเห็น
ไปหาเก็บ
เขาทำโครงงานเรื่องการปั้นปุ๋ยอะลูกเป็นปั้นแบบเป็นก้อนแบบ
ไปหาต้นก่อน
เก็บทำไมในเมื่อในหมู่บ้านเรามี
ที่เขาเรียกว่าปุ๋ยขี้แพะที่ก้อนปั้นให้มันเป็นก้อนใหญ่ๆ
ปลูกเม็ดดีปลูกขั้นตอนแรกปลูกเม็ด
มันก็จะละลายช้าอยู่ได้นานขึ้นอย่างเงี้ย
ปุ๋ยมันเม็ดปุ๋ย
นำมะม่วง
นำมะม่วงที่ไปเก็บมาช่วงเย็น
ไม่ต้องทำสวยมากก็ได้นะคะ ขอ concept
เวลาขนาดนั้น
ขอ concept
การทำวิธีง่ายวิธีรายละเอียดละเอียด
มา
มา
น่าจะทำให้เป็นปุ๋ยมันใหญ่ขึ้น
มีกำลังใจ มีกำลังใจขึ้น
เป็นกำลังใจหันมาถามอาโบเลย
ทุกคนช่วยตอบเลยลูก
น่าจะทำให้
ดีไหมดีไหม
ดี
ดีปะ
ดีไหมโบ
ดี
เออเราต้องเขียนบ้าง
แล้วนำเมล็ดออก
น่าจะทำให้เม็ดปุ๋ยใหญ่ขึ้น
ดีไหมโบ
นำมาแช่แช่น้ำเกลือ
ดีไหม
สวัสดีครับ
ก่อน
เออ
ก็ดิ่งลิงเลย
ออกไปแช่น้ำเกลือ
ดิ่งลิงเลยครับ
มุมนี้สวยเนาะ
นำมะม่วง
เหมือนแบบว่าซีรีส์
นำมะม่วง
วัยรุ่น
แช่น้ำเกลือแล้ว
รักไปใส่หัวใจว้าวุ่น
เออ
แช่น้ำไม่นั่นต่อ
เออ
มันจะเกิดการ
น้ำปูนใส เออน้ำปูนใสต่อ
นำมะม่วงหาวที่แช่น้ำเกลือ มาแช่น้ำปูนบอก อะไรนะพี่เมื่อกี้นะ น้ำปูนใส
เพื่อให้ผลไม้ดูสดขึ้น
เพื่อให้ผลไม้ไม่มีสีดำ
ให้ผลไม้ดูสดก็เฉยๆก็ได้ไม่ต้องสดขึ้น มาสาม
สาม
ล้างเอาออกล้างน้ำปูนใสออกอะ
ล้างน้ำปูนใส แล้วแช่น้ำเกลือ
ล้างน้ำปูนใสออกให้สะอาด
ภาษาจีนนะ
อืม
นายจะพูด
มันมีหลายสวยเหรอ
น้ำเชื่อมมาแช่อีก
มันไม่ใช่มีหลายมันไม่ได้มีหลายสวยค่ะแต่ว่า
อืม
ก็เออหลายสวยนั่นแหละครู
ก็บางที่อาจจะ
พูดไม่เหมือนกันครับ
ใช่ค่ะ
อืม
สวยบ้านครูอ้นพูดเร็ว
เออ
สวยบ้านพวกหนูจะพูดประมาณช้าๆปกติแบบเนี้ยแต่สวยบ้านครูอ้น
นำมะม่วงหาวมาล้าง
หนูยังฟังไม่ทันเลยครูวันนั้นน่ะ
อ๋อเออเออเออ
ล้างเสร็จล้างน้ำปูนใสเสร็จแล้วมา เทใส่น้ำเชื่อมน้ำเกลือ
ปัญหาที่สอง
สวยทับพรพูดยังไง
สวยทับสวยทับคอนก็พูดไม่เหมือนพวกหนูนะคะขนาดอยู่หมู่บ้านใกล้กัน
แต่ว่าหมู่บ้านครัวคือแบบข้างๆหมู่บ้านไปอ่ะ
จุ่มจุ่มจุ่ม
จุ่มกับชิมเนาะ
พู ดภาษาสวยนะแต่ว่าหมู่บ้านครัวไม่พูดเลยแบบไม่พูดเลยทั้งที่อยู่ใกล้กันแต่ว่าไม่ได้รับการซึมซับเรื่องภาษาอะไรเข้ามาเลย
เนี่ยค่ะคำว่าหมดบ้านเอ็มมันพูดจุมแต่บ้านพวกหนูพูดชิม
ชุ่มมันดูเยอะนะมันดูไม่คล้ายคำว่าหมดเลยอ่ะ
ไอชุมแล้วไอชุมแล้ว
เออ
พวกหนูก็ไอชิมแล้วไอชิมแล้ว
บอก ไม่ว่าไอชิมแล้ว
น่าเออ
เออ
ไอชิมแล้ว
ไม่ไอเอ็นไอชุม
ไอชุมแล้ว
ไม่ เขาพูดอะไรอย่างงี้ ขอไอคิมแล้ว
เออ
ประมาณแบบ บ้านตรงเป็นบ้านสวยนะแต่พูดเรา
คือนะคือนะดีไป เดี๋ยวเชิญมาไว้จ้าให้มันไปจ้าได้ไหมนะเฮ้ยเชิญไปจิ้มแล้ว
เอาเหรอ
เออไอจุ่มแล้ว
ไม่ล้างน้ำปูน
อ๋ออันนี้กลุ่มนี้ทำแบบ เป็นการเก็บรักษาให้ได้นานใช่ปะอ่าเออใช่มันหมกมันเยอะจริงๆนะ ครูเห็นมีอยู่ทุกมุมหมู่บ้านเลยอะไอ้ม่วงหาวมะนาวหัวแต่ว่าแถวนี้เขากินสดกันใช่ปะ
ใช่ค่ะกินสดกับพริกเกลือ
เอออ่ะลองดูก็น่าสนใจนะคะ
ก่อนจะเยอะก็ต้องมาดูปุ๋ยเราก่อนนะ เพราะเราเป็นคนคนคิดค้นคิดค้น
เออ เออคิดคด
คิดค้น
เป็นคนคิดคดเออ
ล้างมะเขือเทศ
คิดค้นก่อน
เออเอา
สาม กี่รอบสามรอบ
อันนี้นายน้อยใส่ปุ๋ยนะฮะ ต้นไม้พ่อตายหมดเลย
ธุรกิจน้อยร้อยล้าน
เออธุรกิจน้อยร้อยล้าน
ไปอีกอู่หนึ่งเอาอู่นี้ไม่ได้เพราะอู่
หรือว่าเป็นเพราะปลายอะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อู่นี้เขาซ่อมแต่รถใหญ่ไงเขาไม่ได้ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์
ก็น้ น้ำก็น้ำปลายใช่ไหม
นะพูดใช่ไหมเพราะว่าอยากพูดเงียบๆพูดเบาๆครูไม่ได้ยินเนี่ย
ฮัลโหล
เออ
หัวข้อการนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน กำหนดปัญหา เนื่องจากบ้านเราและในชุมชน ประสบปัญหาผลไม้ ผลไม้ขึ้นเยอะกินไม่ทัน มันเสียทิ้ง เราจึงมีวิธีแก้ปัญหา
เรา เราให้ครูฟังเป็นธรรมชาติก็ได้ลูกเออ
วางแผนวิธีการแก้ปัญหา
จะทำยังไง มันเยอะกินไม่ทันก็เลยจะอะไรนะ
จากปัญหาที่เราพบ
เออ
ผลไม้
อ่ะมันเยอะมันกินไม่ทัน
เยอะมาก
เออแล้วหนูทำไง
นำมาแปรรูป
โอ้ยแปรรูปว้าวเออ
ในการแช่อิ่มครับ
เป็นแช่อิ่มเหรอ เออครูนึกว่าจะเอามาแช่แบบมาดองเค็มๆเป็นแช่อิ่มใช่ไหม
แช่อิ่มครับ
เพราะว่ามะม่วงหาวมะนาวโหมันเปรี้ยวๆเออก็จะหวานๆเปรี้ยวๆอ่ะไหนเล่าซิแช่อิ่มอ๋อโอเควิธีการไม่เป็นไรเนาะก็เป็นกระบวนการแช่อิ่มเธอก็ จะไปศึกษามาเพิ่มใช่ไหมอ่าโอเคแช่อิ่มอ๋อการออสโมซิสเออ ได้อยู่นะคะอ่ะผลที่คาดว่าจะได้รับล่ะจะเป็นประโยชน์อย่างไรต่อเราหรือว่าชุมชนในความคิดหนู
หนึ่งและนักเรียนได้ความรู้
เออ
ที่ได้เรียนในห้องเรียน มาเผยแผ่ในชุมชนครับ
เผยแพร่ไหมเผยแผ่พุทธศาสนา
มาเผยแพร่ในชุมชนครับ
เออ เอออ่าโอเค
สองชาวบ้านในชุมชนมีรายได้เสริม มีผลิตภัณฑ์ประจำชุมชน
อืม
และได้นำการ แช่อิ่มผลไม้
อืม
เป็นอาชีพเสริมครับ
อ๋อแต่ว่าปกติแล้วในชุมชนเธอได้กินเป็นแบบแช่อิ่มอยู่แล้วปะ
ไม่ค่ะ
ไม่ครับ
อ่าปกติกินแบบไหน
กินแบบกินสดๆเลยค่ะ
ก็เลยกินไม่ทันเนาะเออ แล้วแบบปกติแบบในหมู่บ้านอ่ะมีทำผลิตภัณฑ์อะไรในแนวนี้อยู่แล้วปะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อแสดงว่าแปลกใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
คิดริเริ่มจากคุณเป็นอะไรเดียเป็นอะไรดีมะม่วงหาวนาย ปายอินโอ้ตั้งชื่อด้วยนะ ถ้าได้ทำเป็นผลิตภัณฑ์จริง เดี๋ยวให้ออกแบบ เนาะเอออ่ะเดี๋ยวครูรอดูอ่ะปรบมือให้เพื่อนด้วยลูก อ่ะกลุ่มถัดไปเรียนเชิญค่ะ
ไปโบถือ
ไม่อยากฟังโบโบพูดจังเลยไม่ได้ยินซะแล้ว คงไม่มีโอกาสนั้น เออ
เห็นเข็มขัดหนูไหมหนูลืมเข็มขัด
เอ อ
เออเอา โอเค
นักเรียนนักโทษกันไปแล้ว
อ่ะอันนี้กรุ๊ปที่สองว่าไงลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะจากที่เราเรียนมานะคะ การนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ปัญหาที่เราพบนะคะในชุมชนของเราเนี่ยของกลุ่มหนูนะคะคือ ชุมชนเนี่ยประสบปัญหาการให้ปุ๋ยกับพืชค่ะ เกษตรกรเนี่ยพบเจอพืชที่เหี่ยวและตายทั้งที่ให้ปุ๋ยก็แล้วให้น้ำก็แล้วจะให้ปุ๋ยเยอะก็ตายให้ปุ๋ยน้อยมันก็ตายนะคะ วิธีแก้ปัญหาของกลุ่มเรานะคะปัญหาแรกเนี่ยที่เราพบก็เป็นการให้เม็ดปุ๋ยมันเล็ก แล้วมันทำให้มันละลายเร็วและทำให้ความเข้มข้นของสารเนี่ยมันสูง วิธีการแก้นะคะก็คือเราอาจจะทำให้เม็ดปุ๋ยมันใหญ่ขึ้น มันเกิดการชะลอการชะลอการให้สารอาหารนะคะ ทำให้ สารเนี่ยมันก็เข้าถึงได้อย่างเขาเรียกอะไร
ให้มันดูดซึมช้าลงอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะให้มันน้ำมันดูดซึมช้าสาร
อ๋อ อ่า
รากมันดูดซึมน้ำช้าค่ะต่อไปปัญหาที่สองที่เราพบนะคะก็คือการหว่านปุ๋ยค่ะหรือการให้ปุ๋ยในปริมาณที่มากหรือน้อยนะคะวิธีการแก้นะคะ ก็คือเราอ่ะควรจะหว่านปุ๋ยใน แบบกระจายแบบแพร่ค่ะไม่ควรที่จะหว่านปุ๋ยเป็นกระจุกกระจุกนะคะให้ปุ๋ยมันเป็นกระจุกเพราะมันจะทำให้
อ่า อ่า อ่า
ต้นไม้หรือพืชของเราเนี่ยเกิดการเหี่ยวนะคะ ขอ อธิบายของคำว่าเหี่ยวเพิ่มนะคะเกิดจากรากของเราเนี่ยมันจะเป็น มีการละลาย ต่ำข้างในค่ะแล้วก็มีปริมาณน้ำที่มันมาก
อ่า มากอืม
ข้างนอกเนี่ยการละลายมันสูงแล้วก็มีปริมาณน้ำที่มันน้อยค่ะก็เลยเกิดการออสโมซิสนะคะที่เราเรียนมา น้ำมากจะวิ่งไปหาน้ำน้อยและเกิดการเหี่ยวค่ะ
อ่าโอเค
ค่ะต่อไปผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะเราเนี่ยได้ใช้ความรู้ที่เราเรียนมาไปสอน แล้วก็เผยแพร่ให้กับคนในชุมชนค่ะ แล้วก็ต้นไม้พืช ผักผลไม้สวนครัวของเราเนี่ยของเกษตรกรเนี่ยก็จะเจริญเติบโตงอกงามสวยงามด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคปรบมือให้เพื่อนค่ะ เออ very good very good โอเคนะคะสองกลุ่มสองโปรเจกต์นะคะ อุ้ยปริมาณนักเรียนน้อยแต่ว่าคุณภาพมากเลยนะคะ เอาเป็นว่าคาบหน้าแล้วกันเนาะนะคะ พอดีเลยเราใส่ชุด พละ นะคะสำหรับกลุ่มแรกโปรเจกต์คือเราจะแก้ปัญหา ผลผลิตของเรามีเยอะแล้วก็กินไม่ทันนะคะ เราใช้การออสโมซิสอีกแล้วเนาะรูปแบบการออสโมซิสนะคะ หลักการออสโมซิสมาแก้ปัญหาคือเราจะทำการแช่อิ่ม ลองดูแล้วกันเนาะ ว่าน้ำมากไปน้ำน้อย หลักการนี้เธอจะได้ของแช่อิ่มมาจริงๆไหมนะคะ ส่วนฝั่งนี้เป็นเรื่องปุ๋ยเนาะการละลายของปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยเม็ดเล็กละลายเร็ว ความข้นของปุ๋ยในน้ำในดินก็เลยสูงนะคะ สูงกว่าในราก มันก็เลยเป็นไงเนาะ มันก็เลยน้ำในรากมันออกมาต้นพืชมันเลยเหี่ยว เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราจะแก้ก็คือ ถ้างั้นก็ทำให้ปุ๋ยมันละลายช้าลงโดยการเพิ่มขนาดขึ้นนะคะลองดูนะคะสำหรับภาพนี้ดีมากนะคะปรบมือให้กับตัวเองลูก เย้นะคะโอเคดีมากนะคะ ทีนี้ โอเค กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะคะ โปรเจกต์หนึ่งอันนี้โปรเจกต์ที่สองสู้ๆเด้อห้าคนว้ายเลิศเวอร์โอเคปึ๊บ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 